สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูโอ Manit Sukmanee ในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สามและสี่เลยนะครับคุณครูจะควบวิดีโอสองสัปดาห์เลยนะเนื่องจากว่าคุณครูทำคลิปไม่ทันนะครับเอาละเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับเสียงและการกำเนิดเสียงนั่นเองแต่ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะของเสียงโอ้ยชื่อมันจำยากจังเลยอ่ะคุณลักษณะของเสียงคืออะไรเนาะ เราเปลี่ยนใหม่สมมุติเราบอกว่าครูโอรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรอ่าช่วยกันตอบครูโอตัวสูงอ่าครูโอตัวใหญ่ ครูโอผิวดำเออครูโอแขนยาวครูโออ้วนเออนะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลักษณะ ของร่างกายนะครับของร่างกายครูโอเนาะแต่ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าลักษณะของเสียงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็จะสามารถบอกลักษณะของเสียงดังเบาสูงต่ำสั้นยาวได้นะครับ คุณลักษณะของเสียงก็คือเสียงที่พวกเราได้ยินได้ฟังกันนะครับตัวอย่างเช่นเสียงคุณพ่อเสียงคุณแม่เสียงคุณพ่อเสียงใหญ่เสียงคุณแม่เสียงเล็กๆแหลมๆใช่ไหม เสียงในทีวีโทรทัศน์เสียงเพื่อนๆเล่นกันนะครับ แต่ละเสียงเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเช่น สวัสดีฉันเสียใจ เออเนี่ยมันก็รู้สึกโอ้ยเศร้าจังเลยหรือว่าฮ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 ่าเฮ้ยสนุกจังเลยเฮ้ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีความรู้สึกสนุกสนานเห็นไหมเสียงมันมีความแตกต่างกันนะครับแบ่งออกเป็นสามคู่ใหญ่ๆก็คือหกเสียงนั่นแหละนะครับหนึ่งเสียงดังเสียงเบา สองเสียงสั้นเสียงยาว สามเสียงแหลมสูงและเสียงทุ้มต่ำนะครับ เรามาเริ่มกันกับเสียงดังก่อนเลย ถ้าเกิดที่ไหนมีเสียงดังนะครับ หนูๆก็จะต้องเอามือปิดหูใช่ไหม เพราะว่ามันดังมากเลยนะครับ เอาละภาพแรกที่นักเรียนเห็นผู้ชายคนนี้กำลังถือโทรโข่งรู้จักไหม โทรโข่งก็เหมือนไมโครโฟน พูดออกมาแล้วเสียงจะดังมาก แล้วผู้ชายคนนี้กำลังอ้าปากอยู่นะครับ แปลว่าเขากำลังทำอะไร ฟึบอ่าเขากำลังตะโกนนะครับ เสียงนี้คือเสียงตะโกน อันนี้คือเสียงตะโกนนะครับ ต่อไปเสียงดังอีกแล้ว ในภาพเป็นอะไรเอ่ย ปลาหรือเปล่า ปลาว่ายน้ำหรือนกกำลังบิน อ่าไม่ใช่นะครับ เป็นนกยักษ์นะครับทำจากเหล็ก เสียงของมันจะ มันคืออะไรเอ่ย อ่า มันคือเครื่องบินนั่นเอง นี่ทั้งสองเสียงนี้เป็นเสียงที่ดังนะครับ พออยู่ใกล้ๆแล้วดังมากเลยต้องเอามือปิดหูเลย ต่อไปเสียงเบากันบ้าง ในภาพมีอะไร กิ่งไม้กำลังพลิ้วไหวไปตามสายลมนะครับ เวลาลมพัดกิ่งไม้เนี่ย พัดแบบเอื่อยๆค่อยๆ ไม่แรงมาก เสียงก็จะฟิววิววิวแบบเบาๆใช่ไหม เออ อ่ะภาพสุดท้ายอะไรเอ่ย ผู้หญิงกำลังเอามือป้องปากไว้แล้วไปที่หูกับผู้ชาย ผู้ชายได้ยิน ฮะ ฮะ อะไรนะเนี่ยเออ นะครับ มันคือเสียงอะไร กระซิบใช่ไหม เออ เขากำลังกระซิบกันอยู่นั่นเองครับ ทั้งเสียงลมพัดและเสียงกระซิบถือว่าเป็นเสียงเบานะครับ ต่อไปมาดูเสียงสั้น เออ อะไรคู่กับสั้น ก็คือเสียงยาวนะครับ เสียงสั้นกับเสียงยาวเป็นอย่างไร เสียงสั้นก็สั้น สั้น สั้น เออ เสียงยาวก็ยาว เออ อ้าว มาดูเสียงสั้นกันก่อนครับ เขากำลังทำอะไรเนี่ย เออ ทำอะไร เออ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เออ อันนี้หนูเกิดไม่ทันนะ จริงๆคุณครูก็เกิดไม่ทันนะครับ เพลงนี้ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่านี่อาจจะทันเพลงนี้นะครับ อ้าว เด็กชายอ้วนคนหนึ่งกำลังเคาะประตูเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อก เนี่ย สั้นไหม ก๊อก เออ แต่ก๊อกแบบยาวๆได้ไหม ก๊อกก๊อกก๊อก อันนี้ไม่ใช่นะครับ เสียงก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ เป็นเสียงเคาะประตูเสียงสั้น อ้าว ในภาพนี้คืออะไร มีก๊อกน้ำอยู่ แล้วก็มีอะไรสีฟ้าๆข้างล่างครับ หยดลงพื้นดังจึง จึง จึง เออมันคือเสียงหยดน้ำนะครับต่อไปเรามาดูเสียงยาวกันบ้างเสียงยาวเสียงแรกคืออะไรในภาพมี พระภิกษุสงฆ์นะครับรูปหนึ่งกำลังไปตีอะไรดังเก่ง เป่ง เสียงพระกำลังตีระฆังนะครับหนูเคยได้ยินเสียงระฆังไหมลูกเวลาเอ่อเวลาพระท่านจะทำวัดเนาะหรือท่านจะสวดมนต์นะครับตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้นะครับ ท่านจะตีระฆังดังเป้ง เออดังยาวมากเลยนะครับต่อไป เมื่อนักเรียนนอนหลับพอถึงเวลาตอนเช้าก็จะมีนาฬิกาปลุกดังกลิ้งเออยาวไหมมันยาวจนกว่าเราจะเอามือไปปิดปุ๊บนาฬิกานั่นเองครับทั้งเสียงตีระฆังและเสียงนาฬิกาปลุกเป็นเสียงยาว อ้าวคู่สุดท้ายก็คือประเภทของเสียงทุ้มและเสียงแหลมนะครับพูดเต็มๆก็ได้ว่าเสียงทุ้มต่ำเสียงทุ้มต่ำเป็นไงเสียงต่ำเสียงต่ำเออเสียงทุ้มต่ำกับเสียงแหลมสูงก็คือเสียงแหลมสูงนั่นเองนะครับเออแยกออกไหม เสียงทุ้มต่ำมีอะไรบ้างเสียงทุ้มต่ำมีอะไรบ้างนะครับมาแล้ว เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร เออกำลังเตะฟุตบอลใช่ไหมตอนนี้เขาเอาลูกบอลเนี่ยเดาะไปที่หัวเข่าเขานะครับเขาเรียกว่าเดาะบอลปึกเสียงเวลาเสียงบอลเนี่ยมันกระทบลงตกลงพื้นหรือโดน ขาหรือโดนเข่าหรือโดนเท้าของเราเสียเป็นไง ปึกปึกปึกใช่ไหมเออ เสียงเดาะบอลนะครับก็เป็นเสียงทุ้มดังปึกปึกปึกนอกจากนี้มีอะไรอีก อ้าวเด็กหัวจุกคนนี้ กำลังตีกลองปึ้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 งอ่าเสียงกลองก็ทุ้มต่ำเช่นเดียวกันครับต่อไปเรามาดูเสียงแหลมแหลมกันบ้างเสียงแหลมสูงแสบแก้วหูมากเลย อ้าวเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไร กรี๊ดเออเขาไปเจองูนะครับในหนังสือเรียนเนี่ยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเจองูนะแต่คุณครูไม่ได้เอาภาพงูมาด้วยนะครับ เสียงกรี๊ดทำยังไงอ่าคุณครูไม่กล้าทำเลยคุณครูเขินตัวเองนะครับ <laughs> เสียงกรี๊ดเนี่ยแหลมสูงสูงแสบแก้วหูอยู่แล้วและภาพสุดท้ายนี่คุณตำรวจเอ้ยไม่ใช่คุณคุณตำรวจนะครับคุณตำรวจกำลังเป่านกหวีดดังปี๊ด แหลมไหม เออ ไหนใคร ใครจำภาพตอนเทอมที่แล้วได้บ้างเวลานักเรียนเลิกเรียนปุ๊บก็จะมีคุณครูนะครับมายืนใช่ไหมคุณครูมายืนตอนนักเรียนกำลังเลิกเรียนข้ามถนนกลับบ้านแล้วก็จะมีคุณตำรวจมาช่วย พาข้ามถนนนะครับเป่านกหวีดดังปี๊ดเสียงแหลมมากเลย นอกจากนี้นะครับเสียงทุ้มกับเสียงแหลมเนี่ยใน เครื่องดนตรีก็มีเหมือนกันอ้าวตัวอย่างเสียงทุ้มเช่นการตีกลองเห็นไหมกลองดนตรีสากลเบสดรัมตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่มเห็นไหมเสียงทุ้มไหมทุ้มต่ำนะครับแล้วก็นี่มีพี่วัยรุ่นของเรานะครับตีกลองยาวปะเพิงปะเพิงปะเพิงเพิงปะเพิงปะเพิงปะเพิงเพิงนี่ก็เสียงทุ้มต่ำในขณะที่เสียงแหลมนะครับมีอะไรบ้างอ้าวใครเคยดูละครเรื่องนี้บ้าง นางเอกกำลังเป่าปี เป่าปีเสียงแอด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 โอ้ยแสบแก้วหูมากเลยแล้วก็มีผู้ชายใส่หมวกกำลังเป่าแตรนะครับเป่าแตร อันนี้เขาเรียกว่าทำเป็ด ทำเป็ด เออแต่เราจำว่าแตรไว้ก่อนนะครับปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊ม แหลมไหมเออเสียงแหลมสูงมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเสียงเครื่องดนตรีที่มีเสียง ทุ้มต่ำนะครับมาเล่นพร้อมกันกับเครื่องดนตรีที่มีความแหลมสูงเนี่ยพอเอามาเล่นพร้อมกันก็จะเกิดเสียงที่ไพเราะน่าฟังนั่นเองครับ อ่าเรามาสรุปกันก่อนนะครับเมื่อกี้เราเรียนในเรื่องของคุณลักษณะของเสียงมีหกอย่างก็คือเสียงดัง เสียงเบานะครับเสียงดังเสียงเบา เสียงสั้น เสียงยาว เสียงทุ้ม และเสียง แหลม นะครับพูดเองก็เขินเองนะขำตัวเองแล้วนอกจากนี้เสียงทุ้มเสียงแหลมก็ยังมีในทางดนตรีด้วยเช่นตีกลองเสียงทุ้มต่ำและเสียงแหลมเนี่ยคือได้จากการเป่าปีเป่าแตรครับ อ่ะเรามาสรุปกันก่อนว่าตั้งแต่เราเรียนครั้งแรกเลยที่มีครูโออัดวิดีโอใช่ไหมเออที่บอกแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงมีสองเสียงมีสองเสียงเสียงที่อ่าเดี๋ยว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 ใช้ลูกศรดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัดๆอ่ามาแล้ว แหล่งกำเนิดเสียงมีสองเสียงนะครับหนึ่งเสียงที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นฝนตกเห็นไหมฟ้าร้องคลื่นทะเลนี่ และเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นอะไรบ้างรถไฟปูนปูน กลองอ่ามนุษย์เป็นคนสร้างกลองขึ้นมานาฬิกาปลุกมนุษย์ก็สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ และสัปดาห์ที่สองก็คือเสียงของมนุษย์ เออ เสียงของมนุษย์นะครับอ่ามนุษย์สร้างข้างขึ้นไปแล้วต่อไปเสียงผู้ชาย ก็ทุ้มต่ำเสียงเด็กก็จะเสียงพวกหนูอะ เออเสียงเด็กเล็กนะครับแหลมเล็กนะครับเสียงผู้หญิงก็แหลมสูงเหมือนกันแต่เสียงผู้ใหญ่นะครับก็จะทุ้มต่ำเนาะอ่าและของวันนี้ที่เราเรียนกันก็คือคุณลักษณะของเสียงนั่นเองนะครับ แบ่งออกเป็นเสียงดังเสียงเบา อ่าเสียงสั้นเสียงยาวและสุดท้ายเสียงทุ้ม และเสียงแหลมนั่นเองครับ จบไปแล้ว อ่ะวันนี้มีการบ้านด้วยนะครับ การบ้านก็คือให้นักเรียน เปล่งเสียงชื่อเล่นของตนเองตามคุณลักษณะของเสียงเมื่อตะเกียที่เราเรียนกันมีอะไรบ้าง แงบแงบมาแล้วเสียงดังเสียงเบาเสียงสั้นเสียงยาวเสียงทุ้มต่ำและเสียงแหลมสูงนะครับให้เปล่งชื่อเล่นของตัวเองนะครับเปล่งเสียงเอาตัวอย่างเช่นครูโอใช่ไหมอ่าครูโอจะเปล่งเสียงให้นักเรียนพูดตามนะครับพูดตามแบบนี้เลย พูดก่อนเลย เสียงดัง ครูโอ เสียงเบา ครูโอ เสียงสั้น ครูโอ เสียงยาวครูโอ เสียงทุ้มต่ำทำเสียงแบบนี้ด้วยนะเออเสียงทุ้มต่ำครูโอ เสียงแหลมสูง ครูโอ อ้าวได้ไหมนะครับให้ผู้ปกครองช่วยพาทำก็ได้นะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายวิดีโอนะครับมาส่งครูโอเหมือนเดิมในรายวิชาดนตรีป หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ หมดแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย